ที่ว่าหวานกว่าไอติมคงจะเป็นยิ้มของเธอ แค่เพลอมองตาเธอตัวฉันก็แทบละลาย skill ยิ้มของเธอ มันช่างหวานเกินใคร มันหวันหัวใจ
ฮัลโหลสวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับช่วงรีวิวบอมนะครับจะมารีวิวแบบ กินภาษาบานๆกินเนี่ยส้มตำเนี่ยครับผมกับน้องเจ้า
ค่ะ
เนี่ยไม่ไม่ได้มา กินกันเลย ไม่ต้องแรงมากเหนื่อยเถียงนะ อืมโอ้ยมือ นะฮะ อือ นี่ฮะส้มตำนี่ ไม่ได้มาไม่ได้สั่งซื้อมาจากที่ไหนก็ซื้อทาง ร้านของพวกเรานะครับเปิดขายอยู่ที่ซอย บ้านหนองแนะนะครับสั่งมาได้มี ข้าวเหนียวมีหมูย่างมีแหนมนะครับมีส้มตำตำไทยตำปลาร้าใส่ปูนะครับ สั่งมาได้นะครับผม
มีแหนมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับแหนมปิ้งนะครับ
ก็มี
อืมหมูย่างครับหมูย่างสดๆนะครับ มาไม่ใหญ่มามารีวิวมาไม่ใหญ่ <laughs> ไม่กำลังปิ้งอยู่นะครับอืม นี่ครับ ไม่มีแต่ ส้มตำนะมีลูกชิ้นทอด นะครับมันก็มีนะครับ
ลูกชิ้นหม่าล่าก็มีนะคะ
สั่งได้ อืมมาล่า นะครับในถ้า ในบริเวณทุ่งสงในเขตทุ่งสงถ้าไม่ไกลมากเราจะส่งให้ฟรีนะครับ ถ้าไกลหน่อยก็คิดค่าส่ง
อืม
นิดนึงนะ พอได้ใส่น้ำมันรถนะครับ
อืม
ด้วยไหม
แบบ
อืม แล้วก็ยังมีอืม มะขามแช่อิ่มนะครับ จากเมืองเพชรบูรณ์นะ อืมอร่อยมาก มีแถมพริกเกลือด้วยนะครับเนี่ย สามารถสั่งได้นะครับทางนี้นะครับอ่าทิ้งชื่อไว้
อืม
ถุงละร้อยสามสิบบาทนะครับ
อร่อยมากทุกคนบีมกินมาแล้ว
อืมแล้วก็วันนี้ไม่ได้เอาดูมาเดี๋ยวฝรั่ง ทุเรียนอบกรอบนะครับ ถุงละร้อยบาทนะครับส่งทั่วไทยเหมือนกันนะครับอ่ะ อืม
อืม มันกินหน้าอร่อยมากเลย
ยังไม่ได้กินข้าวนะ ตั้งแต่เช้าจนถึงวันนี้จนถึงตอนนี้เลย นะครับ
ไม่ได้กินข้าวมา
อืมไม่แหนมเลยชิ้นเดียวแล้วครับ
แหนมมากี่ชิ้นครับ ผมมาหนึ่งไม้ผมมาอีกไม้หนึ่งครับ อืมแหนมนะครับแหนมของเรา
อืม
อร่อยครับ
อืม
แหนมของเราจะไม่มีความเปรี้ยวนะครับมีความอร่อยมาก
เด็กๆชอบแน่นอน ขอบคุณครับ แหนมของทางร้านนะครับ
อืม ขอน้ำด้วยขออีกแล้ว อืมพิกัดร้านของเรานะครับอยู่ในซอยหนองแนะหมู่สิบสอง ครับตรงก็มาซอยหนองแนะ เลยค่ายมวยมา ประมาณห้าสิบเมตรขวามือครับเจอ
แซ่บอีหลีน่ะ
นะครับไม่ไม่ไม่ครับตอนนี้ดนตรีก็อยู่ในช่วงโควิดนะครับไม่ได้เล่นดนตรีก็เลยมาขาย
มาขายของ
ส้มตำ
ขายของกิน
อืม ผักบุ้งนะครับปลูกเองนะครับ
ปลูกเองที่บ้านนะคะออร์แกนิกแน่นอน
อืมไหนหมดแล้วอ่อนยังมี
อืม อืม
ว่า เริ่ม ข้าวข้าวเหนียวยังไม่ได้ ไม่ได้นะ ข้าวเหนียวไม่มีใช่ไหมครับ อืม
ข้าวเหนียวก็มีนะคะของทางร้าน
อืม
อืม
<coughs> รวยพี่น้องเอ้ย อืม มือเลย
<laughs>
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ โอ้ยแล้วก็
อืม
อร่อยมาก ครับ ใครที่ยังไม่เคยกินก็มาลองชิมก็ได้นะครับที่ร้านเนี่ย หรือว่าทักไปใน Facebook ผมก็ได้นะครับบอมวงคาเมร่าครับ หรือทางเพจรีวิวบอมก็ได้นะครับ อืม อืม
ทางช่อง YouTube ก็มีใช่ไหม
มีรีวิวบอมรีวิวบอมมา
อืม
โอเค ปากปาก อืม ผมหนาวเต็ม
อร่อยนะ อร่อยแซ่บจริง อ่ะ ส้มตำก็สามารถเฮ้ยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงข้อง บ้านกันไม่รู้
ตัว
อ่ะ อืม
อ่ะ หมดแล้วนะครับส้มตำ แป๊บเดียว ถุงละร้อยสามสิบบาทนะครับอิ่มจริง เก็บได้ อืม หนึ่งสองอาทิตย์ครับถ้าไม่ใส่ตู้เย็นอืม ถ้าไม่แช่ตู้เย็นมันก็เก็บได้ หนึ่งถึงสองอาทิตย์ถ้าแช่ตู้เย็นก็เป็นเดือนนะครับ ด้วย ที่ร้านได้ <coughs> ซื้อใส่ถุงก็ได้ มะขามแช่อิ่มถุงละร้อยสามสิบบาทนะครับแล้วก็ส้มตำ ไม่แพงครับที่นี่ แหนมเราชิ้นละสิบบาทเองครับก็หมูหมูปิ้งไม้ละห้าบาท ส้มตำ สามสิบบาทนะครับลูกชิ้นไม้ละห้าบาท ทุเรียนอบกรอบถุงละหนึ่งร้อยบาทนะฮะ อืม ลืมนะครับติดตามเพจด้วยนะครับรีวิวบอมนะครับช่อง YouTube รีวิวบอมนะครับอ่ะ จะลง ข่าวสารในนั้นหมดเลยนะครับการกินการขายก็ สินค้ามีสินค้าแล้วก็อาหารก็รีวิวในนั้นนะครับฝากติดตามมาด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบ อี พี ต่อไปนะครับว่าเราจะมาทำอะไรกินกัน วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ